หงส์ไก่เรือมรุมมะตุ้มรุมแย่งโปรโมนะ เอาละยังไงคีนทึ่งหุ่นซาร่าหลังโชว์ซิกแพคที่สวยงาม เอาแล้วเมื่อโมซาร่าไม่แฮปปี้ภาษากายบอกชัดเจนหลังลิเวอร์พูลไม่เสนอสัญญาฉบับใหม่นะ ลิเวอร์พูลว่ายังไงต้นสังกัดตัดสินใจแล้วหลังมีข่าวเตรียมที่จะคว้าตัวของแทนซาร่าในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางสโมสรลิเวอร์พูลสเปอร์และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้คือสามจากทั้งหมดหกค่ายยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แสดงความสนใจในตัวของบราอูลโมโรปีกของเบเรอัลบายาโดลิกนะฮะซึ่งจะมีค่างวดที่จุ๋มจิ๋มในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า จากการรายงานของซูเปรอาเดเปอร์เจว่าแข้งวัยสิบแปดรายนี้พเนจรตั้งแต่วัยละอ่อนแล้วเล่นให้กับเยาวชนเอสปันยอลบาร์เซโลนาจากนั้นก็ออกไปเผชิญโลกที่เอลอาบราซิโอในอิตาลีภาพรวมการเล่นให้กับสโมสรแห่งกรุงโรมนั้นไม่ได้ราบรื่นต้องออกมาเล่นยืมตัวที่สเปนอีกสามหนจนครั้งสุดท้ายที่เรอัลบายาโดลิกโดยค่ายลูกหนังแดนกระทิงดุประทับใจผลงานโมโรที่ช่วยพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลาลิกาสเปนจึงซื้อสิทธิ์ขาดจำนวน สองจุดห้า ล้านยูโรหรือราว สองจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ผลงานในฤดูกาลนี้ทำไปทั้งสิ้น สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการเล่นในลาลิกาสเปน สิบสาม เกมจนไปเตะตาขาใหญ่ของลีกเมืองผู้ดีในครั้งนี้ เสนอราคาโมโรเพียงแค่ สิบ ล้านยูโรหรือราวประมาณ แปดจุดสาม ล้านปอนด์มากมายแล้วสำหรับทางด้านของเรอัลบายาโดลิกแต่ว่าจิ๊บจ้อยในสายตาของทีมจากอังกฤษโดยแข้งหนุ่มเล่นในทั้งปีกทั้งสองข้างและก็หอกเป้ามีสัญญาจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะ รอยคีนอดีตกองกลางของแมนยูชื่นชม Mohamed Salah ตัวรุกของลิเวอร์พูลบอกว่ารักษาสภาพร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมหลังโชว์ซิกแพคทันทีที่ยิงประตูให้กับทางทีมบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สามต่อสอง ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนจากทางด้านของโดมินิค โซบอสไลนาทีที่ สามสิบ แต่ว่ามาเสีย สอง ประตูกลายเป็นตามหลังจากทางด้านของอดัมอาร์มสตรองนาทีที่ สี่สิบสอง และก็มาติอุส เฟอร์นันเดสนาทีที่ ห้าสิบหก แต่ว่าสุดท้ายได้ซาร่าซัดไป สอง ลูกนะฮะจากทั้งหมด หกสิบห้า นาที และก็จุดโทษนาทีที่ สามสิบสาม ช่วยทีมคว้า สาม แต้มสุดระทึกโดยหลังยิงประตูในช่วงท้ายเกมสตาร์ชายทีมชาติอียิปต์รายนี้ก็ถอดเสื้อโชว์นะฮะแสดงให้เห็นถึงหุ่นที่ฟิตและก็เฟิร์มและกล้ามหน้าท้องอันสวยงาม ถึงขนาดที่คีนยังต้องออกปากชมในครั้งนี้ เขาดูฟิตมากเลยนะ เขาดูเป็นนักฟุตบอลอาชีพระดับท็อป คีนได้กล่าวกับทางด้านของสกายสปอร์ต รูปร่างของเขาเนี่ยเยี่ยมไปเลย เราได้ใกล้ชิดกับเขามากมายจากการที่สัมภาษณ์นะฮะ หลังจบเกมแมนยูเมื่อช่วงเดือนกันยายนในครั้งนี้ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสุดยอดมากๆเลยครับ เขาดูท่าทางและทำทุกอย่างได้ถูกต้องเลยนะ เดิมพันได้เลยนะว่าเขาคงไม่ได้ไปเที่ยวอเมริกาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วอย่างแน่นอนในครั้งนี้ นักอ่านภาษากายเผยโมซาลาห์กองหน้าของลิเวอร์พูลเริ่มมาหงุดหงิดใจอย่างแรงนะฮะที่สโมสรไม่เสนอสัญญาใหม่ให้พิจารณาเพราะทั้งที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขาเองนั้นกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยซาลาห์เองยอดหัวหอกทีมชาติอียิปต์สามารถที่จะย้ายจากทางของแอนฟิลด์ได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้เนื่องจากว่าเขายังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่แม้จะเป็นที่เชื่อกันว่าเจ้าตัวหวังที่จะคว้าแข้งกับทางด้านของกับหงแดงต่อมากกว่าที่ย้ายสโมสรได้ซ้ำไปเท่าที่ผ่านมาโมซาลาห์โพสต์ปริศนาหลายหนว่ามีแววจะย้ายทีมกระทั่งหลังเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบังโมก็กระทุ้งไปสองประตูพาทีมกำชัยเจ้าตัวเดินออกจากห้องแต่งตัวมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามีโอกาสในการย้ายทีมมากกว่าอยู่ต่อเนื่องจากสโมสรและก็ยังไม่ได้เสนอสัญญาให้กับเขาในครั้งนี้เลยจากคลิปที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อของ Star African ที่เซนต์แมรี่สเตเดียมทางด้านของดาเรนสแตนตันผู้เชี่ยวชาญด้านอ่านการภาษากายเผยนะว่าซาลาห์ออกอาการโมโหที่สโมสรไม่ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาจากการแสดงท่ายกมือขึ้น มาลูบศีรษะถึงสองหนขณะที่พูดคุยกับสื่อและดูเหมือนว่าเขาจะพูดจริงที่แสดงความต้องการในการเล่นกับลิเวอร์พูลไปตลอดอาชีพในวัย สามสิบสาม ปีเขาต้องการสัญญาฉบับใหม่แต่หากว่าไม่มีข้อเสนอเขาก็จะย้ายสแตนตันก็ได้เอ่ยเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนโดยการยกมือขึ้นมาลูบศีรษะบ่งบอกถึงความรู้สึกกดดันที่ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนักและมันก็บ่งบอกถึงความโมโหของเขาเช่นกันดังนั้นหากเราไม่เห็นบางอย่างจากลิเวอร์พูลในวันนี้เราจะได้เห็นบางอย่างที่น่าสนใจในขณะนี้ ทั้งนี้ซาร่าทำประตูให้กับลิเวอร์พูลไปได้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสาม ลูกจากทั้งหมด สามร้อยหกสิบเจ็ด นัดนับตั้งแต่ย้ายไปค้าแข่งกับทีมแอนฟิลด์ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยช่วงซีซั่นนี้เขาตะบันไปได้มากถึง สิบสอง ประตูในทุกรายการเลยนะ ลิเวอร์พูลว่ายังไงเมื่อต้นสังกัดตัดสินใจแล้วหลังมีข่าวเตรียมที่จะคว้าตัวแทนซาร่ามาระเบิดตาข่ายในพรีเมียร์ลีกโดยกันนี้ทิมโมฮัชดุงนะฮะผู้อำนวยการการกีฬาของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันต้นสังกัดของโอมันมัชมูดให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับวินวินสื่อของอาหรับหลังมีข่าวนะว่าลิเวอร์พูลเตรียมจะคว้าตัวดาวยิงทีมชาติอียิปต์ไปร่วมงาน โดยการนี้ลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะกระชากตัวโอมานมัชมูดไปเป็นตัวแทนของ Mohamed Salah ดาวยิงทีมชาติเดียวกันที่ยังคงไม่ได้ต่อสัญญาซึ่งจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มร้อนแรงกับแฟรงก์เฟิร์ตในครั้งนี้โดยโอมานมัชมูดในวัย ยี่สิบห้า ปีย้ายจากทางด้านของวอล์ฟบวกมาอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะระเบิดฟอร์มถล่มประตูเป็นว่าเล่นลงสนามไปทั้งสิ้น ห้าสิบแปด นัดทำไปทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์แบ่งเป็นผลงานในฤดูกาลนี้ สิบสี่ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงแค่ สิบเจ็ด เกมแต่ล่าสุดนั้นทีโมควาดุงออกมาเผยถึงสถานการณ์ระหว่างโอมานมัชมูดกับลิเวอร์พูลบอกว่าไม่ไม่ไม่เราไม่มีการติดต่อกับลิเวอร์พูลเกี่ยวกับมัชมูดไม่มีการเจรจาหรือการติดต่อใดๆเลยผมรู้จักผู้คนที่นั่นแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีการติดต่อกับสโมสรใดๆเกี่ยวกับนักเตะรายนี้ ส่วนโอกาสที่โอมานมัชมูดจะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลหรือว่าทีมอื่นในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ฮาดุงก็ตอบว่าเราไม่ต้องการจะแยกย้ายกับเขาเราไม่ต้องการที่เขาที่จะขายเขาในช่วงเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะไม่มีที่ว่างสำหรับการคาดเดาแต่ก็ไม่ได้มีเหตุผลที่เขาจะขายเขาในช่วงหน้าหนาวในครั้งนี้ โดยการาเฟนชเบิร์กได้เจริญรุ่งเรืองตำแหน่งอันดับที่หกในถาวรในระบบของสล็อตและก็มีบทบาทสำคัญกันอีกครั้งในการได้รับชัยชนะจากทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันไป สามต่อสอง ในวันอาทิตย์ในรอบสุดท้ายตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เผชิญหน้ากับสัปดาห์ที่วุ่นวายในขณะที่พวกเขาก็เป็นเจ้าภาพของเรอัลมาดริดในคืนวันพุธในยุโรปก่อนการเยี่ยมชมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในลีกบ่ายวันอาทิตย์ต่อไปซึ่งการาเฟนเบิร์กนั้นมุ่งมั่นที่จะรักษาและก็เพิ่มผลงานของเขาหลังจากที่การสนทนากันกับเจ้านายใหม่ของเขาในช่วงพรีซันปูทางสำหรับการแสดงของเขาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเมื่อคุณมาที่ลิเวอร์พูลคุณอยากจะเป็นนักเล่นนักเตะในช่วง สิบเอ็ด คนแรกเสมอเขาได้กล่าวกับ Men of Brother นั่นคือเป้าหมายของฉันในฤดูกาลนี้เมื่อเขาบอกกับฉันว่าเขาเห็นฉันเหมือนอันดับที่หกฉันก็เลยเล่นที่นั่นตำแหน่งนั้นมาก่อนดังนั้นฉันจึงรู้นะว่าฉันต้องทำอะไรและฉันต้องปรับปรุงอะไรบ้างฉันมีความสุขที่ฉันได้รับนาทีแต่ตอนนี้ฉันเคยเล่นตำแหน่งนั้นมาก่อนและแน่นอนว่าคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับตำแหน่งเล็กน้อยแต่ฉันก็คิดว่ามันเป็นไปได้ดีจริงๆฉันยังคงปรับปรุงและต้องการทำให้ดีขึ้นฉันคิดว่ามันเป็นได้ไปได้จริงๆนะแต่ฉันก็สามารถทำให้ดีกว่าในครั้งนี้เช่นกัน โดยการาเฟนชเบิร์กได้รับรางวัลผู้เล่นประจำเดือนผู้ใช้ผู้ชาย Standard Chartered ช่วงเดือนกันยายนในขณะที่ฟอร์มล่าสุดของเขาเนี่ยเขาได้รับคำชมจากผู้สนับสนุนและก็สื่อมวลชนท่ามกลางการเริ่มต้นฤดูกาลที่น่าประทับใจ โดยเมื่อเร็วๆนี้เขายอมรับนะว่าเขาประหลาดใจว่าเขาเนี่ยปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงบทบาทของเขาเร็วเพียงใดแม้ว่าจะรู้นะว่ายังสามารถปรับปรุงได้สิ่งที่ป้องกันฉันฉันสามารถทำให้ดีขึ้นเขากล่าวว่าฉันคิดเสมอรักษาสมาธิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ยังอยู่ในครอบครองและอาจจะสามารถเล่นลูกบอลหลังการป้องกันได้มากขึ้นและอาจทำประตูหรือว่าให้แอสซิสต์ได้เช่นเดียวกันฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ที่ฉันสามารถปรับปรุงได้ฉันเห็นตนเองเป็นอันดับที่หกเพราะฉันเล่นที่นั่นและต้องมุ่งเน้นไปที่ตำแหน่งนี้โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้แต่จนถึงตอนนี้ฉันมีความสุขกับมันมันเป็นไปได้ดีฤดูกาลที่แล้วฉันเล่นมากกว่าฤดูกาลก่อนหน้านี้และนั่นคือเป้าหมายของฉันและในฤดูกาลนี้ก็คือเป้าหมายที่จะเล่นและเป็นผู้เล่นคนที่สิบเอ็ด กราเฟนเบิร์กก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ